เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พันตำรวจเอกธีรเดช อธิภัคกุล รองผู้บังคับการรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยพันตำรวจเอกพิเชษพงษ์แจ้งขายคม ผู้กำกับการสภ.เมืองสมุทรสาคร พันตำรวจโทสมัชชามหาพรหม รองผู้กำกับการสืบสวนสภ.เมืองสมุทรสาคร พันตำรวจโทโสภาสถนนทิพย์ สวปสภ.เมืองสมุทรสาคร ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองสมุทรสาคร บูรณาการร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดสมุทรสาคร จัดหางานจังหวัดสมุทรสาคร กอรมนจังหวัดสมุทรสาคร สาธารณสุขจังหวัดสมุทรสาคร และปกครองอำเภอเมืองสมุทรสาคร ออกตรวจสอบร้านค้าและหอพักที่ลักลอบจำหน่ายน้ำใบกระท่อมในซอยไทยยูเนียน ด้านหลังร้านอาหารป่า และบริเวณด้านหลังวัดคลองครุ ตำบลท่าทราย อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยตรวจสอบ สาม เส้นทางสามารถจับกุมผู้ประกอบการได้รวม สี่ รายค่ะ โดยที่บริเวณด้านหลังร้านอาหารป่าและด้านหลังวัดคลองครุจะเปิดเป็นลักษณะปาร์ตี้น้ำกระท่อม มีแรงงานต่างด้าวเข้ามานั่งดื่มกันจุดละสิบกว่าคน นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ยังตรวจพบอุปกรณ์ในการต้มน้ำใบกระท่อมอีกจำนวนหนึ่ง เจ้าหน้าที่จึงได้ตรวจยึดไว้เป็นหลักฐาน ซึ่งทางด้านพันตำรวจเอกธีรเดช อธิภัคกุล รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาครได้กล่าวว่า วันนี้ได้รับมอบนโยบายจากท่านพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผบตร ที่ได้มอบหมายนโยบายในด้านการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติและแรงงานผิดกฎหมาย ในจังหวะเดียวกับที่ทางกลุ่มพี่น้องรักประเทศไทย และประชาชนมีการร้องเรียนกันมาทำให้ทางตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรสาคร จึงได้บูรณาการกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงตรวจสอบพื้นที่ที่ได้มีการร้องเรียน โดยจากการตรวจสอบสามารถจับผู้ประกอบการต้มน้ำกระท่อมจำหน่าย ข้อหาผลิตอาหารที่ห้ามผลิตได้สี่ราย แต่ในสามรอบเดือนที่ผ่านมาก็มีการจับกุมตลอด โดยจับแรงงานต่างด้าวทำงานโดยไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่สภ.เมืองสมุทรสาครได้ หกสิบเจ็ด ราย ซึ่งเป็นการต่อเนื่องในการทำงานร่วมกัน วันนี้นอกจากจะตรวจเรื่องใบประกอบการ ใบอนุญาตต่างด้าว บัตรวีซ่า พาสปอร์ต พบว่าถูกต้องทั้งหมด และในส่วนการจำหน่ายใบกระท่อม จำหน่ายได้แต่ใบ ถ้าจะมาต้มมาผลิตไม่ได้ นอกจากนี้ในส่วนของผู้ที่ซื้อดื่มไม่มีความผิด แต่ผู้ประกอบการที่ต้มจำหน่ายมีความผิด โดยความผิดตามพรบอาหาร โทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปี และโทษปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทค่ะ